สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ หากคุณมีอาการแบบนี้ เชื่อเลย คุณกำลังมีองค์คอยช่วยเหลืออยู่ โดยเฉพาะผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เชื่อว่าคือเทวดาลงมาเกิดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงเรื่องคนมีองค์ มนุษย์ที่มีองค์เทพแฝง หรือที่เรารู้จักกันดีว่า มนุษย์ที่ร่างทรงมาทรง หรือเป็นบุคคลที่มีองค์เทพผ่านร่าง เพื่ออาศัยช่วยเหลือผู้คน สั่งสมบารมี อะไรประมาณนั้น โดยเราจะมาดูกันว่ามีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้างค่ะ ว่าตัวเราเองหรือบุคคลนั้น มีองค์เทพแฝงจริงๆ หรือว่าเราเพียงแค่นึกมโนเอาเองว่าอาการที่เราเป็น หรือเราเห็นคนอื่นเป็นอยู่นั่น จะใช่ลักษณะอาการของคนที่มีองค์เทพแฝง หรือเป็นอาการเริ่มต้นความเจ็บป่วย ด้วยโรคชนิดใดชนิดหนึ่งกันแน่ มาติดตามเรื่องราวนี้ค่ะ ข้อสังเกตมนุษย์ที่มีองค์เทพ 1. มึนศีรษะข้างเดียวเป็นประจำ บางทีทางการแพทย์บอกว่าเป็นไมเกรน 2. หนักต้นคอ บางครั้งหนักบ่าสองข้าง เหมือนมีใครมาขี่คอ บางทีขับรถอยู่ดีๆ ก็รู้สึกหนักบ่า 3. แน่นหน้าอกเป็นบางครั้ง เหมือนคนหายใจไม่อิ่ม บางคนเป็นบ่อยจนหมอบอกว่าเป็นโรคหัวใจ 4. ฝันแม่นยำ มีลางสังหรณ์แม่นยำ บางทีเรียกสัมผัสที่ 6 หรือซิกเซนส์ 5. ชอบฝันหรือตีเป็นตัวเลข เสี่ยงโชคได้ใกล้เคียง บางทีผิดแต้มเดียว กลับบนกลับล่าง กลับหน้ากลับหลัง ซื้อทีไรเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเป็นประจำ แต่ถ้าไม่ซื้อเที่ยวบอกใครเขาก็จะถูก 6. บางครั้งหูจะได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบก็มี เสียงดังก้องในหูก็มี 7. ไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือมีอะไรลี้ลับ จะรับรู้โดยการสัมผัส ขนลุกขนชัน เย็นซ่าไปทั้งตัว 8. บางครั้งสวดมนต์เป็นภาษาบาลีอยู่ดีๆ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาอื่นเร็วขึ้นมา 9. หากนั่งสมาธิจะได้หูทิพตาทิพย์เร็วกว่าคนทั่วไป ดังนั้นอาการบางอย่างหาหมอก็แล้ว กินยาก็แล้ว มันก็ไม่หาย ก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธิตามที่ว่ามา ก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธิตามที่ว่า แล้วแผ่เมตตาบ่อยๆ ทุกอย่างมันจะหายไปเอง เสี่ยงโชคลาภก็ได้ เพราะบารมีที่ทำนี่แหละ แต่บางอย่างนั้นอาจเกิดขึ้นโดยการกระทำของสัมภเวสี ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เหตุที่ทำให้มีองค์เทพ ปฐมเหตุของการเกิดร่างทรงองค์เทพมากมายในยุคนี้ กล่าวกันว่า เมื่อครั้งพุทธกาล ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสกับพุทธบริษัททั้งหลายว่า พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนมีอายุ 5,000 ปี แต่ของพระองค์นั้นต้องการจะให้พระศาสนามีอายุเพียง 2,500 ปีเท่านั้น พระอานนท์จึงทูลถามว่า พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนมีอายุ 5,000 ปี แต่ของพระองค์นั้นต้องการจะให้พระศาสนามีอายุเพียง 2,500 ปีเท่านั้น พระอานนท์จึงทูลถามว่าเหตุใดพระองค์จึงมิให้พระศาสนาดำรงอยู่จนครบ 5,000 ปี ดังพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ พระพุทธองค์ตรัสว่า แล้วผู้ใดเล่าจะเป็นผู้ดูแลพระศาสนา พระอานนท์จึงทูลถาม ขอให้พระภิกษุสงฆ์ สามเณร ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้เป็นพุทธบริษัท เป็นผู้ดูแลและบำรุงพระพุทธศาสนากึ่งหนึ่ง เป็นเวลา 2,500 ปี พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาต แล้วทรงถามต่อไปอีกว่า ใครจะขออะไรบ้าง ปวงเทพทั้งหลายทุกเหล่าชั้น อันได้แก่พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย จึงพร้อมใจกันกราบทูล ขอให้ปวงเทพได้ดูแลบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป อีกครึ่งหนึ่งของพระอานนท์ คือ 1,250 ปี พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาตอีก แล้วทรงถามต่อไปอีกว่า ใครจะขออะไรอีก เหล่าพระยาครุฑคนธรรพ์นาคราช ท้าวกุเวร กินนรกินรี และภูตผีปีศาจ จึงกราบทูลขอดูแลอายุพระพุทธศาสนาเท่าที่เหลือ คือ 1,250 ปี ให้พวกเขาได้ดูแลรักษา จนกว่าพระศาสนาจะค่อยๆ เรียวเล็กลงไป ยุคนั้นมนุษย์จะมีร่างกายเล็กลงไปตามลำดับ ถึงกับต้องปีนบันไดสอยลูกมะเขือ หรือเก็บเม็ดพริก พระสงฆ์สาวกก็จะร่อยหรอ แทบว่าไม่มีเหลือ จะเหลือเพียงผ้าเหลืองผืนน้อยๆ ห้อยอยู่ที่หู เพื่อให้เป็นสังเกตว่าเป็นพระสงฆ์เท่านั้น พระศาสนาก็จะเสื่อมถอยลงไป พระศาสนาก็จะเสื่อมถอยลงไปจนหมดพอดี 5,000 ปี ตามพุทธฎีกาที่กำหนดไว้ เมื่อถึงกึ่งพุทธกาล 2,500 ปีเป็นต้นมา จึงเป็นหน้าที่ของเทพพรหมเทวาทั้งหลาย ที่จะมาทำหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำชู ทำนุบำรุงสืบทอดพระศาสนาขององค์สมณโคดม ตามที่ได้ทูลขอกับพระพุทธองค์ไว้ จึงเป็นเหตุให้เกิดมีร่างทรงองค์เทพมากมายในปัจจุบัน อนึ่ง องค์เทพเป็นเพียงอากาศเท่านั้น จึงจำเป็นต้องอาศัยธาตุขันธ์ของมนุษย์ ที่มีธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ โดยการมาแฝงบังคับร่าง เพื่ออาศัยติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ได้ นำพาพุทธบริษัทบริจาคทาน สร้างวัดวาอารามต่างๆ โดยอาศัยการช่วยเหลือบำบัดทุกข์ร้อน รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับมนุษย์ และบอกบุญกับสานุศิษย์ผู้ศรัทธา ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ บำเพ็ญกุศลในโอกาสต่างๆ โดยมีจุดประสงค์เพื่อการสืบพระศาสนาเป็นสำคัญ ดังนั้นการที่องค์เทพจะมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ มีด้วยเหตุสองประการ คือ 1. ญาณจุติ หมายถึงภาระหน้าที่ในการเกิดเป็นมนุษย์ตามวาระ และเป็นส่วนหนึ่งของเทพที่ลงมาจุติ เพื่อมารับกรรมบางอย่าง และเพื่อทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำทางศาสนา เช่นพระสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกา ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เป็นผู้นำทางฝ่ายสงฆ์หรือฆราวาสก็ตาม ที่เป็นผู้ใฝ่ในการปฏิบัติจนได้ญาณหรือฌาน และมักจะลำบากในช่วงแรก แต่จะสบายในช่วงปลาย 2. ญาณแฝง หมายถึงองค์เทพในระดับต่างๆ ที่ยังไม่ถึงวาระการเกิดเป็นมนุษย์ แต่มีความเลื่อมใส ปรารถนาจะช่วยส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการสืบพระศาสนาด้วย ครั้นจะลงมาเกิดใหม่เพื่อสร้างบุญ ก็จะต้องรอเวลาอีกนานกว่าจะถึงเวลานั้น ญาณนี้แหละที่มักถูกเรียกกันว่าองค์ ซึ่งแยกตามภาระหน้าที่ได้สองประการด้วยกัน ความสัมพันธ์ในอดีต คือการอารักขาผู้ที่มาจุติเป็นมนุษย์ เพราะเคยเกี่ยวสัมพันธ์กันมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อร่างนี้ได้ทำบุญและแผ่เมตตาให้ ก็จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน ขณะเดียวกันก็จะคอยปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือการทำมาหากิน ดลจิตดลใจ หรือเกิดเป็นลางสังหรณ์ในเรื่องราวต่างๆ จะพาสร้างบารมี ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บางครั้งเวลาสวดมนต์นั่งกรรมฐาน องค์เทพท่านจะพาสวดมนต์เป็นภาษาเบื้องบน หรือภาษาเทพไปเลยก็มี ความสัมพันธ์ดังกล่าวได้แก่ 1. เคยมีบุญคุณกันมาก่อน ที่จะลงมาจุติเป็นมนุษย์ หรือในอดีตชาติ 2. เคยติดหนี้บุญคุณกันมาก่อนที่จะลงมาจุติเป็นมนุษย์ หรือในอดีตชาติ 3. เคยเป็นบุตรหลานหรือบริวารกันมาก่อน 4. เกิดจากการสวดมนต์อ้อนวอนขอบารมีจากเทพเป็นประจำจึงลงมาช่วย ทำหน้าที่เป็นร่างทรง ในกรณีเช่นนี้ส่วนใหญ่จะตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ เนื่องจากองค์เทพที่มาจับร่างเห็นว่าเป็นคนดี และมีบารมีพอ บังเอิญมาหมดอายุขัยก่อน ท่านก็เลยต่ออายุให้ ดังนั้นร่างนี้จึงต้องสร้างบารมีชดใช้หนี้บุญคุณขององค์เทพ โดยเป็นร่างทรงหรือสื่อที่จะติดต่อมนุษย์เพื่อสร้างบารมีร่วมกันในการทำนายทายทัก รักษาโรคหรืออื่นๆ สุดแท้แต่องค์เทพท่านจะเห็นสมควร และเมื่อถึงเวลาหรือหมดหน้าที่ก็จะต้องตายจริงๆ บางคนอาจสงสัยว่าเทพพรหมมีบารมีมากพอแล้ว ทำไมถึงต้องมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์อีก ทั้งที่ร่างกายมนุษย์มีแต่ของเน่าเหม็นเต็มไปหมด ดังนั้นเราควรศึกษาให้เข้าใจก็จะหายสงสัย เพราะความเป็นเทพพรหมแม้จะได้ชื่อว่าเป็นสุคติภูมิ แต่ก็ย่อมมีอายุขัย แม้จะเป็นหมื่นปีแสนปี สักวันหนึ่งมาถึงก็ย่อมจะต้องลงไปจุติใหม่ตามวิบากกรรม เหตุฉะนั้นเทพพรหมผู้ที่ไม่ประมาท จึงต้องขวนขวายหมั่นสร้างบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันหนึ่ง ความเป็นเทพพรหมนั้นย่อมอยู่ในสภาวะที่เรียกกันว่าโอปาติกะ หรือมีความเป็นทิพย์ที่ละเอียด ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยตาเปล่า เว้นแต่ผู้ที่ฝึกจิตจนใสละเอียดในระดับเดียวกัน จึงสามารถมองเห็นตัวกันได้ ดังนั้นหนทางแห่งการสร้างบุญบารมีจึงมีขีดจำกัด ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนั้นเอง ไม่เหมือนมนุษย์ ย่อมสามารถบำเพ็ญบารมีได้ถึงขั้นสูงสุดคือพระนิพพาน แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต ก็ยังต้องมาจุติในภพมนุษย์ เพราะต้องอาศัยสังขารหรือธาตุขันธ์ห้า เพื่อชดใช้หนี้กรรม จนบรรลุพระโพธิญาณ ได้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีองค์เทพหรือไม่ หรือชอบไปเที่ยวหาร่างทรงตามตำหนักต่างๆ เป็นเทพจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงสัมภเวสีที่แอบอ้างหากินไปวันๆ พอถูกเขาทักว่ามีองค์ ก็เลยพานรับขันธ์ห้าไปเลยก็มี ถ้าทำถูกต้องก็ดีไป ถ้าทำไม่ถูกต้องกลายเป็นว่าเอาผีมาใส่ไว้ในตัว ก็จะซวยกันไปใหญ่ เพราะบางทีเราไม่ทราบว่าตำหนักไหนแท้หรือเทียม บางคนไม่มีอะไร แต่พอเห็นเขามีองค์ ก็พานอยากจะเป็นบ้าง ก็เลยทำให้มีทั้งคนทรงเจ้า เจ้าเข้าทรง ก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านที่ต้องพิจารณาศึกษาให้ดีเสียก่อน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราลุ่มหลงในเรื่องของเทพพรหม เพราะไม่ใช่ทางหลุดพ้น ยังต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก จึงไม่สอนให้ไปยึดติดในภพภูมิเหล่านั้น แต่ไม่ได้ทรงปฏิเสธในเรื่องเทพพรหมว่ามีจริง เพราะแม้ครั้งพุทธกาลก็เคยเสด็จไปโปรดพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แม้ในพุทธกิจก็ยังแบ่งเวลาไปโปรดเทพเทวดาในชั้นภูมิต่างๆ จนมีผู้สำเร็จอริยบุคคลไปเป็นจำนวนมาก เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บอกบุญและกรรมที่ทำกันในอดีตชาติ ท่านผู้ฟังคะ อยากรู้หรือไม่ ทำไมบางคนเกิดมาชีวิตดีมีทุกอย่าง แต่ทำไมบางคนเกิดมาแล้ว ทำไมมันช่างน่าเวทนา เชื่อหรือไม่คะ มันเกิดจากบุญกรรมที่เคยทำมาตั้งแต่ครั้งในอดีตชาติ วันนี้ NokBan Channel จะมาขอแนะนำการดูเส้นลายมือกับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บอกบุญและกรรมที่ทำในชาติปางก่อน หากอยากรู้ให้ยกมือขึ้นมาดูค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือว่าข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดีค่ะ มักขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆเรื่องและทุกๆคน ส่วนใหญ่แล้วเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ จะขึ้นในมือของผู้ที่เป็นเจ้าอาวาส เป็นเกจิอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นผู้ชำนาญการในด้านใดด้านหนึ่งค่ะ เป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดีต่อชีวิตค่ะ นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุญ และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้ใดมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไปกลั่นแกล้งใคร หรือไปทำผิดพลาดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นเส้นเหลือเชื่ออีกเส้นหนึ่งค่ะ ทางพระเขาจะเรียกว่าเป็นเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วค่ะ บางที่ยังหมายถึงคนที่ระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึก และยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่น บางคนก็ไปบวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นหมอ รวมถึงหมอดูด้วยค่ะ และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสัมผัสที่ 6 นั่นเองค่ะ บางคนที่เชื่อในเรื่องของคนมีองค์ทรงเจ้า หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์ในอยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักแคล้วคลาดอยู่ตลอดค่ะ ไม่มีศัตรูมาแผ้วพาน เพราะศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง หรือว่าศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครอง ถือว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงค่ะ เทวดาคอยช่วยเหลืออยู่ ขอยกตัวอย่างเช่น ในลายมือของคุณวูดดี้ค่ะ เป็นกากบาทกลางฝ่ามือที่ใหญ่มาก จึงไม่แปลกที่คุณวูดดี้จะเป็นหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพลต่อสื่อในภาคเอเชีย หากได้ปั้นใครหรือช่วยเหลือใคร คนนั้นย่อมไม่ธรรมดาค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเป็นคนที่มีบุญอยู่แล้ว ขอแนะนำให้คุณเบิกบุญเก่ามาใช้
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ